สวัสดีที่นราธิวาสวันนี้ วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดนราธิวาสงานบุญใหญ่ ยิ่งใหญ่ พิธีบวงสรวงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และต้อนรับคณะพระผู้ใหญ่ และแม่ทัพภาคที่ สี่ โดยมีกิจกรรม และงานบุญทอดผ้าป่า โดยมีประธานจัดงาน คุณบงกฎ กาญจนแก้ว และคณะทำงานของพลเอกมณี จันทิพย์วางแผนประชุมลำดับอย่างยิ่งใหญ่สมบูรณ์ในครั้งนี้
พลเอกมณีจันทิพย์ ที่ปรึกษาแม่ทัพภาคที่สี่จะได้จุดเทียนเงินเทียนทองและธูป
ที่อยู่วัดเขากง อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
เรียนเชิญครับ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ พระภูมิเทวา ขอเรียนเชิญคุณบงกฎกาญจนะแก้วครับ อนุโมทนาบุญกับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญพลเอกอาคมพงพรหมได้จุดเทียนเทวดาที่เล่มที่สองครับ ขอเรียนเชิญคุณบงกฎกาญจนะแก้วนะครับจะได้จุดธูปเทียนเครื่องสักการะนะครับหน้าองค์พ่อพญาครุฑนะครับ อิ ติสุขโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายาอากาศปัตวีคงคา นะโมตัสสะธัมมังธัมมังสัตตนังโสติ ภาวันตุโน สัตวไตรภพหาหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอภิวา ดีธรรมสมบัติกระทำถึงพุทธติยสวัสดิ์ให้ปรากฏในตน โดยเดชส่วนอินทารมอันเป็นที ชอบจิตเจริญใจหวงพิธี บวงสรวงถวายเครื่องสักการะบูชาสวงสักการะบูชา วิชาเพในทะเลกราแต่ทิ้งแต่พระไม่ได้ยินไปตัวทิศดวงพระวิญญาณ หัตถพี่เนียนเนียนไป พระพรหมสิบองค์มาแรงลงสุแห่งอนถ้าว่าพุ่งชนก็ไม่บูชาจะบังเกิดว่าเทวันทั้งนั้นงำนวยอวยพร ให้สวัสดิ์สัตตาแก่มนุษย์สาที่ได้ถวายของบูชา เจ็บกายทิ้งใดป่วยไปไม่ต้องอันตรายทั้งพ้องลังขันโต อโรคเยนะสุเขนะจานะ จะมางาราชาติตาภาเกเต หัตตังตังเนื้อเสียงไหวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จำนงเนียนยอไว้เวียนถึงพระมาวานให้ชนะมารดังที่มูเดชาข้ายอไว้ให้เทพไทยได้เอ็นดูเชิญกลางมา ข้าทุกตำบลวันนี้มีการพระพรชัยก็ให้งานวันนี้ประสิทธิสวาโอม ปรีดาพิญโยมานองเนืองแต่เบื้องบน ประชาชนแออวนที่นี้ช่วยยินดี ก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์รุณาห้องปกครองอุตราลิธาพยองติดแสงซองมองเห็นใคร พระมาตระตังสุริยาจันติมางาโปจาเทวาปตวิติเตโยกังวินาปฏิจันติมาสันนโทกติโยสัพพติจายิสัพพติพระมโน นะเรียนเชิญท่านนายกสุชาดาด้วยนะครับว่าเป็นอุดมมงคลนะครับในเช้าของวันนี้แม่ทัพภาคที่สี่นะครับให้เกียรติกับทุกท่านได้หมดเลยนะครับตรงไหนนะครับ นะนางรำเนี่ยปากแดงจะได้มีแรงเดินเพราะว่าลุกขึ้นแต่งหน้ากันแต่หัวรุ่งนะครับ
นะครับนะคณะละสองคนสองคนนะครับจะได้มาร่วมกันปักธูปหางนะครับพี่บงกฎก็ขอเรียนเชิญด้วยนะครับคณะตัวแทนนางรำนะครับ คณะละสองคน
เดี๋ยวเรียนเชิญคุณบงกฎการจนะแก้วนะครับจะได้ปักธูปหางที่องค์พ่อพญาครุฑด้วยนะครับทั้งเก้าดอกนะครับเดี๋ยวน้องเจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้คุณบงกฎด้วย
อืมวิวสวยตรงนี้ โอ้โห สวยแสงก็ดีพอดี
มาแม่แม่มาคนละอันเล็กๆนะครับก็ถือว่าได้มีส่วนร่วม บงกฎการจนะแก้วนะครับท่านพระครูเจ้าอาวาส
ไม่
อากาศเทวดา รุกขเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่รักษา พระพุทธปฏิมา พระพุทธทักษิณมิ่งมงคล พระวยาธาเป็นพระภูมิวัด ทั้งหลายอัน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และบุรพกษัตริย์ ทุกพระนามพระองค์ ขอทูลเชิญ รับเครื่องสักการะ ของปวงข้าพระพุทธเจ้า รับอนุโมทนา หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย มีโชคมีชัย มีลาภ มีความปลอดภัย ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อเทิน ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับได้หมดเลย นะ ให้พิธีช่วงเช้าเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ เท้าก็ถอดรองเท้านะแล้วก็ขึ้น ลงได้เลยนะครับ นะครับนะ
ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับที่
โอ้สวยมากเลย
อ่า สวยงามนะครับ รำกันให้พร้อมๆนะครับเพราะว่าเราต้องเราเอง
เกาะ
พี่น้องญาติธรรมร่วมทำงาน พระศาสนา ห้าพันปี
นะครับผู้ส่วนก็คงนะครับบริเวณประลัมพิธี นะครับเพื่อที่จะ ให้ในพิธีบวงสรวงและสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับและพิธี
แค่เดินเฉยๆนะครับ ตรงนั้นก็ได้นะครับอ่า
ไม่น่าเชื่อนะครับนางรำมาจากคนละที่ แต่สามารถที่
ครับเรื่องพิธีนะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านครับ ประธาน พิธีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกทุกเต็นท์เลยนะครับในลุกขึ้นยืนพนมมือครับขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า
เจ้าคณะใหญ่แห่งกลางกรรมการมหาเถรสมาคม ท่านพระคุณพร้อมคณะของท่านพระครูไพศาลมหาสังและก็พระที่สี่ คู่กับ ครับพระเดชพระคุณพระสงฆ์สมณศักดิ์ที่จะได้ กราบนิมนต์นะครับผู้บรรณสงฆ์นะครับก็จะได้ขอกราบนิมนต์ นะครับพระสงฆ์สมณศักดิ์ ประมืออีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับเพื่อเป็นภาพที่สวยงามครับ ต่อไปขออนุญาตกราบนิมนต์ ต่อไปขออนุญาตได้เชิญท่านพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ ต่อไปขออนุญาตได้เชิญท่านพลเอกมณีจันทิพย์ที่ปรึกษากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เลขาธิการศูนย์พัฒนาและส่งเสริมพระพุทธศาสนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เข้าถวายสักการะขอเรียนเชิญครับ และขอเรียนเชิญคุณบงกฎกาญจนาแก้วประธานหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้รุ่นที่หกในนามของเจ้าภาพจัดกิจกรรม
บงกฎกาญจนะแก้ว ประธาน
ขยับได้
พัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้รุ่นที่หก ในนามของเจ้าภาพ ในการจัดกิจกรรมพิธีบวงสรวงเจริญพระพุทธมนต์สมโภชศาลที่ประทับพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและทอดพระป่าสามัคคีก่อนเอิญดิฉันขอเรียนความเป็นมาในการก่อสร้างศาลที่ประทับพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อกรุณาทราบดังนี้ ห้องที่หนึ่งเมื่อวันที่เจ็ดมีนาสองห้าหกสี่ทำพิธีอัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประทับราชอาสน์ณวัดเขากง ห้องที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบสองมีนาคมสองห้าหกสี่ประกอบพิธีบวงสรวงพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชณวัดเขากง ห้องที่สามเมื่อวันที่สามมีนาคมสองห้าหกเจ็ดพิธีวางศิลาฤกษ์และบวงสรวงเพื่อก่อสร้างศาลที่ประทับพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชณวัดเขากง โดยพระโสพลคุณาธารเจ้าอาวาสจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพลตรีไพศาลหนูสังรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ายศและตำแหน่งในขณะนั้นเป็นประธานฆราวาส และขณะนี้การก่อสร้างศาลที่ประทับเสร็จเรียบร้อยเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกแปด และในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ได้ประกอบพิธีบวงสรวงและเจริญพระพุทธมนต์สมโภชศาลที่ประทับพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อความเป็นสิริมงคลรำลึกถึงคุณูปการของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงกอบกู้อิสรภาพของชาติไทยเพื่อระลึกถึงวีรกษัตริย์ที่ทรงเสียสละกล้าหาญและเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวศูนย์รวมจิตใจของเราชาวไทยในโอกาสท้ายที่สุดนี้ขอกราบถวายขอบคุณพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมประธานฝ่ายสงฆ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบแปดเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสพระเถรานุเถระและคณะสงฆ์ทุกรูปและขอขอบคุณพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ประธานฝ่ายฆราวาสหัวหน้าส่วนราชการศูนย์พัฒนาและส่งเสริมพระพุทธศาสนาจังหวัดชายแดนใต้สมาคมเพื่อความมั่นคงพระพุทธศาสนาจังหวัดชายแดนใต้และสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดชายแดนใต้ที่ช่วยเหลือสนับสนุนในการจัดกิจกรรมครั้งนี้บรรลุเป้าหมายและเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทุกประการดิฉันจึงขอขอบคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้
เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ประนมมือร่วมบุญกิริยาร่วมกับท่านประธานครับ
ภะคะวะโต อะระหะโต
อิมานิ ปังสุกูระจีวะลานิ สัปริวาลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ว่าท่านที่สี่คุณมงกฎกาญจนแก้วประธานจัดงานท่านที่ห้าท่านพลตรีอดิศักดิ์ประชากิติคุณอดีตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สิบสองท่านที่หกนางภาสิทธิ์วัชรโชติกุลผู้แทนศาลจังหวัดนราธิวาสท่านที่เจ็ดนายชาตินงก่อเชิดคุกอัยการจังหวัดนราธิวาสท่านที่แปดนายภูมิศักดิ์ชูเย็นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนราธิวาสท่านที่เก้าท่านนาวากาศเอกสันติเกศรีพงษาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทุกท่านได้เข้าถวายพระเนธรรมหน้าพระสงฆ์ทรงสมบัติทั้งสิบรูปครับ ขออนุญาตยืนรอสักครู่หนึ่งครับเพื่อพร้อมเพรียงกันให้ ช่างภาพได้บันทึกภาพที่สวยงามครับ ถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญได้เลยครับ นายกสมาคมองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาขอสังเขปนะครับขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้กอบกู้เอกราชของชาติไทย วันนี้ เราได้อัญเชิญ ดวงพระวิญญาณของท่าน มาสถิตไว้ที่ วัดเขากงแห่งนี้ ถือว่า เป็นการระลึกนึกถึงและสร้างความดีความงาม อันยิ่งใหญ่ ด้วยระลึกนึกถึงว่า ท่านเป็นปูชนียบุคคล ให้ประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ตุสังกปา
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด